ทุกคนคะวันนี้นะคะ เพนสั่งกระถางมานะ3ใบ แต่ไม่คิดว่ามันจะมาแบบกล่องใหญ่มากขนาดนี้ทุกคนดู1ลัง2ลังคือแบบใหญ่มากนะเดี๋ยววันนี้เรามาแกะดูไปพร้อมๆกันนะเพราะว่า กะจะเอาสั่งกระถางมาใส่ริบบิ้นชาลีริบบิ้นเบียงก้า เฉยๆแต่แบบเห็นลังใหญ่มากก็เลยแบบอ่ะเดี๋ยวอัดคลิปให้ทุกคนได้ดูกันดีกว่าว่าน้องมายังไงน่ารักไหมแต่บอกเลยว่ากระถางน่ารักมากไปดูกันจ้า
RookieP
สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับเพนจากเพจ
Unbox
Rookie P หรือ YouTube Rookie P Channel นะคะ วันนี้นะคะเพนก็จะพามา Unbox นะคะกระถางกันนะเดี๋ยวบอกก่อนเลยว่ามาจากร้านไหนนะคะ อันนี้เพนสั่งจากใน IG นะทุกคน IG ชื่อ Succulent Gift .thai นะคะเป็น IG ที่ขายกระถางดินเผา หลายๆรูปทรงหลายๆแบบน่ารักมากนะคะแล้วก่อนหน้านี้เพนไปได้ ริบบิ้นชาลีเบียงก้ามานะคะเพนก็คิดว่าเพนจะต้องหากระถางให้สมถาของเขากับความน่ารักของน้องเบียงก้านะคะ ซึ่ง เราได้กระถางมาแล้วเนาะ เดี๋ยวเพนจะมาทำคลิปเกี่ยวกับคลิปถัดไปนะก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับการย้ายกระถางย้ายวัสดุเปลี่ยนวัสดุปลูกของน้องเบียงก้าให้ดูกันนะคะ เพราะว่าตอนที่ได้เบียงก้ามาทำคลิปตัดชำไปแล้วเนาะ ต่อไปก็เดี๋ยวมาดูการย้ายกระถางเพราะว่าส่วนใหญ่คนจะชอบให้ทำคลิปย้ายกระถางให้ดูเพราะว่าทุกคนจะกลัวขั้นตอนนี้ใช่ไหมก็เลยแบบอ่ะเดี๋ยวทำให้ อ่ะทุกคนดูนี่ก่อน นี่นะ มาจริงจังมากเลยนะคะ แต่ก็ชอบนะร้านที่เขาแบบอัดมา ดีๆอะไรเงี้ยเราก็จะได้ศึกษาดูงานจากเขาแล้วก็พวกอย่างเงี้ยพวกอุปกรณ์ที่ยัดเนี่ยเพนก็ไม่ได้เอาไปทิ้งไหนนะเพราะว่าเพนก็จะเอามาเก็บมาไว้ใช้แพ็คของให้ลูกค้าถัดๆไปนะคะจะได้ ลดขยะลดอะไรใดๆด้วยนะ โอ้ใหญ่มากแม่ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเพนขึ้นรูปให้ทุกคนดูตรงนี้นะ คือกระถางที่ดูใน IG อ่ะ เห็นจากรูป เนี้ย คือคิดว่ามันเล็กๆเว้ย แต่จุดๆนี้ทุกคนดูนี่ มันใหญ่มากอ่ะ มันใหญ่มาก อะไรเนี่ยแม่ อีฉันก็นึกว่า ทำไมรังมันต้องใหญ่ขนาดนี้สั่งไปแค่3กระถางเอง คือนึกว่ามันสักเท่าแบบอย่างเงี้ยของอีเกีย แล้วเป็นยังไงอะ แล้วเบียงก้าอันน้อยนิดของดิฉันนะ <laughs> จะใส่พอไหมอะ อ่ะไปดูอันที่3เดี๋ยวเรา มาแกะกันแล้วก็จะได้มาชื่นชมกันแต่มันน่ารักจริงๆทุกคน ขอแกะแป๊บหนึ่งทุกคนแกะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ มันสวยอย่างที่คิดไว้แต่มันใหญ่กว่าที่คิดไว้นะ อันนี้ร้านไม่ผิดนะบอกก่อนเพราะว่าได้ ดูมันมีเลขบอกแหละแต่เราอะไม่ได้แบบคิดว่าแบบโอ๊ย10 นิ้วมันจะแบบอะไรยังไงอะไรเงี้ยก็คือมาดูกันอันแรก บึ้ง ใหญ่มากอันนี้ตอนแรกคิดว่าเดี๋ยวเราเอาแบบเซคคูเลนต์มาปลูกแบบ รวมๆกันในนี้หรือว่าแบบต้นใหญ่ๆอะไรเงี้ย แต่ก็ไม่ได้คิดว่ามันจะใหญ่ขนาดนี้นะคือแบบบึ้มมากนะ อ่ะ1นะ2คืออันนี้ นะคะแต่อันเนี้ยชอบคือชอบกระถางลักษณะทรงแบบนี้อยู่แล้วนะคะ อันนี้ก็คือแบบ ไม่รู้จะเอามาปลูกอะไรแต่มันเป็นแพ็กเกจแบบ3อันเนี่ย นะคะ3อันรู้สึกจะ 1,000 หรือ1,000 กว่าๆอะไรเงี้ยนะคะ แต่ลายสวยนะทุกคนให้ดู นี่นะ เป็นดินเผานะทุกคนก็จะเป็นแบบเขาเรียกอะไรอ่ะ ก็ถือว่าโอเคสำหรับเอามาปลูกไม้อบน้ำอะไรเงี้ยเพราะว่ามันจะมีความระบายอะไรเงี้ยเนาะ อ่ะส่วนอันนี้นะคะนี่เป็นแบบไฮไลท์ของเพนนะเป็นอันที่เพนคิดว่าเพนอยากได้นะคะก็จะเป็นแบบใหญ่ๆแบบแบบเป็นทรงรีแบบนี้แล้วก็เป็นอย่างเงี้ยคือแต่ตอนแรกที่เพนคิดอะเพนคิดว่ามันจะสักแบบแค่ตรงเนี้ยแค่ตรงเนี้ย แล้วก็จะแบบปลูกเบียก้าสวยๆย้อยๆพุ่มๆนะแต่ตอนนี้ก็คือ อะไรคะแม่อะไรเงี้ย <laughs> คือแบบ ก็คงเอาไปคิดดูก่อนนะแต่พอหลังจากที่เห็นแล้วเนี่ยก็มีความรู้สึกว่า สงสัยอะ จะได้ปลูกเบียงก้าในเนี้ยก่อนเพราะว่าเพนแบบได้มาไม่เยอะ แล้วเพนก็เอาไปตัดชำบ้างสำหรับแบบเพื่อจำหน่ายในอนาคตนะคะใครสนใจก็ เดี๋ยวไว้รอกันนะเดี๋ยวคลิปไหนที่แบบเป็นคลิปเกี่ยวกับเบียงก้าเดี๋ยวอาจจะบอกว่าให้ปักหมุดรอตรงนี้เวลาแบบพร้อมขายก็จะได้มา ส่งลิงก์ให้ในคอมเมนต์ของทุกคนเนาะ แต่คิดว่าตอนนี้เบียงก้าที่มีอยู่แบบเบี้ยน้อยหอยน้อยเนาะก็อาจจะต้องเอาลงปลูกในนี้ไปก่อนนะคะอันนี้เพนเลือกมาเป็นสีเทานะทุกคนเพราะว่าเพนรู้สึกว่าเบียงก้ามันเป็นสีชมพูเขียว อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นน่ะ ถ้าเกิดว่ากระถางเป็นสีเทาก็น่าจะแบบ ช่วยขับสีของเขาอะได้ดียิ่งขึ้นนะ ก็เดี๋ยวขอไป ตั้งสติก่อนเพราะว่าตอนเนี้ย ก็คือแกะไปพร้อมๆกันอัดคลิปไปก็ยังตกใจอยู่ว่าเฮ้ยมันใหญ่มากอะแกอะไรเงี้ยเพราะจริงๆอะตั้งใจจะปลูกในนี้ให้แบบฟูๆอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวขอไปคิดดูก่อนว่าถ้าหาเบียงก้าเพิ่มได้ก็อาจจะเอามาปลูกในนี้ให้มันแบบเป็นพุ่มใหญ่ๆแต่ถ้าหาเพิ่มไม่ได้ก็อาจจะปลูกในกระถางนี้นะคะเดี๋ยวไว้รอดูกันนะคะคลิป ลงปลูกเบียงก้าใหญ่กระถางนะคะแต่วันนี้ก็ดูไปก่อนถึงความน่ารักของน้องกระถางนะถ้าใครสนใจก็ไปดูกันได้ ตาม IG ที่บอกนะคะ นี่ ดูสิสวยเนาะขาเขาสวย นี่ทางก้นเขาก็มีรูให้นะคะมีรูให้แบบนี้ นะ แล้วก็อันใหญ่ อันนี้สวยอ่ะอันนี้คือชอบเลยแต่แบบไม่ได้คิดว่าใหญ่ขนาดนี้นี่ เป็นลายแบบ พวงมาลัยแบบ ห้อยๆอย่างเงี้ยนะสวยๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็หวังว่าคลิป unbox น้องกระถางดินเผานะคะก็จะเอาไปเป็นไอเดียให้ทุกคนนะคะได้ลองหากระถางน่ารักน่ารักมาปลูกกับต้นไม้น่ารักน่ารักของเรานะถ้าเกิดว่าใครชื่นชอบคลิป unbox แบบพวกกระถางน่ารักน่ารักอะไรเงี้ยก็คอมเมนต์ได้หรือใครไปเจอ IG ไหนหรือว่าร้านไหนกระถางน่ารักก็แนะนำกันได้เผื่อเพนจะไปแอบส่องถ้าถูกใจก็จะได้แบบสั่งซื้อมาแล้วก็เอาไปรีวิวให้คนอื่นๆอ่ะได้ดูด้วยนะคะเพราะว่าอย่างบางคนอาจจะมีร้านที่แบบน่ารักกว่านี้หรือว่าเป็นน่ารักแบบอื่นอะไรเงี้ยก็เอามาแชร์กันนะคะเผื่อเพนแบบมีโอกาสได้ซื้อมาก็จะได้เอามาทำคลิปให้แบบคนเยอะๆได้ดูด้วยเนาะขอบคุณทุกคนมากนะคะทุกคน เดี๋ยวไปเก็บขยะก่อน <laughs> บ๊ายบาย
ติดตามเพจและ Instagram ได้ที่ RookieP56 และอย่าลืม Subscribe Rookie P Channel กันด้วยนะคะ สั่นกระดิ่งด้วยนะ อย่าลืม